แล้วก็ ขอความสุขความสวัสดี จงบังเกิดมีแด่คณะศรัทธาญาติโยมทุกท่าน ในเช้า วันเสาร์นี้ พระอาจารย์ก็จะได้นำหลักธรรมคำสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้มาพูดมาอธิบายให้ศรัทธาญาติโยมได้ฟังกัน ว่าด้วยเรื่องความเป็นธรรมดา ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ มันจะไม่เกิดปัญหาเลยถ้าเราเข้าใจแล้วรู้จักคำว่าธรรมดา แน่นอนแล้วว่าเราเกิดมาแล้วเนี่ย บางคนบางท่านก็ยังไม่เข้าใจหรอกว่าไอ้ความธรรมดานี่มันเป็นอย่างไร ธรรมดาเราเกิดมาแล้วเนี่ย เรามีชีวิตอยู่เราดำเนินชีวิตไปเรารู้จักหน้าที่ของเรา เรามีหน้าที่ เรารู้แล้วว่าวันนี้เราต้องทำอะไรบ้าง ตื่นมาเราทำอะไรสายมาทำอะไร บ่ายทำอะไรเย็นทำอะไรเรารู้จักหน้าที่ พอทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยมันก็กลายเป็นความเป็นธรรมดาไป ทีนี้พออยู่มาวันหนึ่ง เราทำเกินนอกหน้าที่ของเราบ้าง อาจจะไปกระทบกระทั่งคนอื่นบ้าง มันก็ไม่ใช่เรื่องปกติเรื่องธรรมดา เขาเรียกว่ามันฝืนธรรมชาตินะบางที พอเราฝืนธรรมชาติฝืนหลักความธรรมดาแล้วเนี่ยมันก็จะเกิดปัญหา แล้วก็สิ่งต่างๆที่มัน เกิดขึ้น อาจจะตั้งใจบ้างไม่ตั้งใจบ้างอันนี้เราก็ไม่ทราบ ดังนั้นแล้วเนี่ย วิธีการหนึ่งที่เราจะสามารถดำเนินชีวิตของเราไปด้วยความสุข ดำรงตนของเราไปอย่างมีคุณภาพโดยที่ไม่เบียดเบียนตนเองและไม่เบียดเบียนคนอื่น ก็คือ เราใช้ชีวิตอย่างปกติธรรมดา เริ่มตั้งแต่เรามีศีล ศีลของเราก็คือศีลห้าเป็นจุดเริ่มต้น ศีลทั้งห้าข้อเป็นกรอบ แนวคิดแนวปฏิบัติสำหรับบุคคลปุถุชนคนธรรมดาทั่วไป ถ้าเรารักษาตรงนี้ได้แล้วเนี่ย เราจะไม่เกิดการเบียดเบียนตัวเราเองด้วย แล้วก็ไม่เบียดเบียนบุคคลอื่นด้วย เพราะอะไร เพราะว่า เรารู้หน้าที่ หน้าที่ของมนุษย์หน้าที่ของคนเราเนี่ยก็คือเกิดมาเพื่อสร้างคุณงามความดี อะไรที่เรียกว่าความดีความดีคือสิ่งที่ทำแล้วเนี่ยไม่เบียดเบียนตัวเราเอง ไม่เบียดเบียนคนอื่นสิ่งนั้นก็เป็นความดี สิ่งไหนที่ทำแล้วเป็นประโยชน์ต่อตัวเราเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นสิ่งนั้นก็เรียกว่าความดีเช่นกัน ความดีสามารถทำได้หลายรูปแบบ มีทั้ง เสียตังค์บ้าง มีทั้งไม่เสียตังค์เลย ทั้งทำฟรีด้วย เสีย เสียเวลาบ้าง ไม่เสียเวลาบ้าง ทำได้หลายอย่าง ทำได้หลายรูปแบบ อยู่ที่เราจะเลือก ยกตัวอย่างเช่น การมาช่วยงานเป็นจิตอาสาของวัด อาจจะไม่ได้ค่าตอบแทนเป็นเงินเดือน อาจจะไม่ได้สิ่งของตอบแทน แต่สิ่งที่เราทำแล้วเราได้บุญ บุญคือความสุขกายสบายใจ เราทำแล้วเนี่ยเราไม่คิดอะไร ไอ้คำว่าจิตอาสาของเรานี่แหละ ที่จะเป็นเนื้อนาบุญของเรา ติดตัวเราไปทุกภพทุกชาติ แต่ถ้าเราคิดแล้วว่าเรามาช่วยงานเป็นจิตอาสาแล้วเราต้องได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ มีความหวังมีกิเลสเจือปนขึ้นมาแล้วเนี่ย ทำไปแล้วมันก็ไม่มีความสุขหรอก มันก็ไม่มีความสุข แต่ถ้าเราวางใจเป็นปกติสุขแล้วเนี่ย คือวางใจเป็นอุเบกขา ไม่มีความอยากได้ ไม่มีความโลภ ไม่มีความหลงเจือปนอยู่ ทำจิตอาสาของเราอย่างปกติ เราก็จะมีแต่ความสุข ลองสังเกตดูได้ คนที่มาทำบุญที่วัด หรือว่าคนที่มาช่วยงานวัดเนี่ย ส่วนมากญาติโยมก็จะมีแต่ความสุขนะ มองไปทางไหนก็มีแต่คนยิ้มแย้มแจ่มใส ไม่มีใครที่เครียด <coughs> แต่บางคนบางท่านก็อาจจะแอบเครียดก็ได้ <laughs> เราก็ไม่รู้เหมือนกัน อืม แต่ว่า มาแล้วเนี่ย มาวัดแล้วเนี่ย เราก็นึกถึงแต่ความดีนั่นแหละ อืม นึกถึงแต่ความดีทำสิ่งแต่ที่เป็นประโยชน์ ทีนี้เรา อยู่ในโลกปัจจุบันเนี่ย มันเป็นโลกของโซเชียล ข่าวสารต่างๆตามโซเชียลมีเดียเนี่ย มันเร็วมาก บางทีบางท่านเนี่ย ข่าวมันยังไม่ได้คัดกรองนะ แต่เขาก็พาดหัวข่าวมาแล้วเนี่ย เราเป็นนักเสพข่าวแล้วก็ดู ถ้าดูอย่างเดียวแล้วเนี่ย มันไม่ มันไม่สนุกนะ ต้องใช้จินตนาการเสริมเข้าไปด้วย ต้องคิดตาม ต้องนั่นต้องนี่ โดยที่บางทีบางครั้งเนี่ย เราไม่ได้ใช้ สติปัญญาในการพิจารณา คัดกรอง บางข้อมูลก็เป็นข้อมูลที่จริงบ้างไม่จริงบ้าง ดังนั้นแล้วเนี่ย เราที่ อยู่ในโลกของโซเชียล เราก็ต้องใช้สติปัญญา โดยเฉพาะผู้สูงอายุ ยายของพระอาจารย์เนี่ย ไม่ใช่ยายสิ ก็คือรุ่นพ่อรุ่นแม่นั่นแหละ ท่านก็อายุเยอะแล้ว บางทีเจอมิจฉาชีพ เอ่อ เข้ามาชวนไปทำนั่นทำนี่บ้าง เราที่ไม่ ไม่รู้เท่าทัน เราก็ไปเชื่อบ้าง อันนี้ก็เป็นเรื่องอันตราย บางทีเจอเฟกนิวบ้าง เอ่อ ทำอย่างนั้นทำอย่างนี้แล้วจะรวย กดไลค์กดแชร์แล้วจะรวยเนี่ย ไอ้เราก็ไม่สนใจอย่างอื่นเลย ได้ยินคำว่ารวยนี่ก็พร้อมที่จะช่วยทันที นะ อันนี้มันก็ไม่ถูก ดังนั้นแล้วเนี่ย การที่เราจะเสพข่าวหรือว่า ทำอะไรก็แล้วแต่เราต้องมีสติปัญญาพิจารณาไตร่ตรอง ดูเหตุดูผลความสมเหตุสมผล เราต้องคิดแล้วว่าทำสิ่งนี้ไปแล้วเนี่ยผลกระทบมันเป็นอย่างนั้นจริงไหม เราต้องมีเหตุผล พระพุทธศาสนาสอนให้เรามีเหตุผลนะ ไม่ใช่สักแต่แต่ว่าจะทำ เชื่อว่าทำได้ก็ทำอย่างเดียวนะมันไม่ถูกต้อง เราต้องมีเหตุผล พิจารณาใคร่ครวญ ยิ่งปัจจุบันนี้ข่าวสารเยอะแยะมากมาย ยิ่งเกี่ยวกับพระพุทธศาสนานี่ก็เยอะ อืม แต่ว่าสิ่ง ที่เราควรที่จะ พิจารณาก็คือว่า โลกของเราเนี่ยมันมีน้ำกับน้ำมันใช่ไหม เวลาน้ำกับน้ำมันมันมาอยู่ด้วยกันเนี่ย มันผสมกันไหม หลักวิทยาศาสตร์เนี่ยมันไม่ผสมกันนะ มันอยู่ด้วยกันไม่ได้ น้ำกับน้ำมันมันจะแยกส่วนกันได้อย่างชัดเจน ดังนั้นแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่ พระพุทธศาสนาเนี่ยเป็นของดีของเลิศของประเสริฐ และจะอยู่คู่กับโลกของเราเนี่ยไปอีกนานยาวนาน สิ่งใดที่ปุถุชนคนธรรมดา ขึ้นชื่อว่าปุถุชนคนธรรมดาเนี่ยล้วนมีกิเลสเจือปนอยู่เสมอ ทุกคนมีกิเลสอยู่เสมอ ปุถุชนคนธรรมดา แม้ว่าจะอยู่ในสถานะใดก็ตาม ล้วนมีกิเลสทุกคน แต่สิ่งหนึ่งเลยเนี่ยที่จะ ขจัดขจัด ปัดเป่าหรือว่าบรรเทากิเลสลงได้ก็คือ การได้ศึกษาหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาอย่างจริงจัง หากเราได้ศึกษาพระธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา ได้เรียนรู้ธรรมะกับครูบาอาจารย์ ไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่มั่น หลวงปู่เสา หลวงปู่กงมา หลวงพ่อวิริยัง หรือครูบาอาจารย์รูปใดก็แล้วแต่ที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เราจะรู้ได้แล้วว่าหลักธรรมการปฏิบัติของพระพุทธศาสนาเนี่ย เป็นไปด้วยความเจริญทั้งนั้น นะไม่มีสิ่งอื่นสิ่งใดเจือปนอย่างแน่นอน หากการปฏิบัติแล้วมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งมาเจือปนเนี่ยสิ่งนั้นไม่ควรปฏิบัติเลย อืม เราก็ยึดหลักแล้วเนี่ย เราโชคดีนะที่เกิดมาทันพระอาจารย์หลวงพ่อ ได้เกิดมาทันคำสอนของหลวงปู่มั่น เราถือว่าเรามีหลักใจ เราถือว่าเรามีหลักในการประพฤติปฏิบัติ มีครูบาอาจารย์ที่เป็นรูปธรรม ท่านปฏิบัติมาแล้วคำสอนหรือว่าผลของการปฏิบัติเนี่ยเราเห็นผล เราทำสมาธิเราเกิดความสงบเรามีความสุขในการดำเนินชีวิตเนี่ย เราก็มีหลักในการประพฤติปฏิบัติ เราจะไม่หลง แม้ว่าจะมีข่าวสารมาอย่างนั้นอย่างนี้ เราก็ไม่คล้อยตามเราก็ไม่หลง เพราะอะไรเพราะว่าเรามีหลักปฏิบัติ ยกตัวอย่างไม่ ยกเว้นคนที่ไม่มีหลักปฏิบัติไม่มีที่พึ่งนั่นน่ะ พอเห็นข่าวอย่างนั้นอย่างนี้ปุ๊บก็หมดศรัทธาบ้างเสื่อมศรัทธาบ้าง ถึงที่ร้ายแรงที่สุดก็คือเปลี่ยนศาสนาน่ะ หรือไม่ก็เป็นผู้ที่ไม่มีศาสนาเลยเนี่ย ดังนั้นแล้วเนี่ยเรา มีหลักแล้วเนี่ยเรามีหลักในการประพฤติปฏิบัติเรามีหลักใจของเราแล้วเนี่ย เราก็ต้องศึกษาแล้วก็นำมาประพฤติปฏิบัติให้ดี เราจะได้ไม่ เขาเรียกว่าละสัมละสายศรัทธาของเราจะได้มั่นคง เพราะอะไรเพราะว่าเรามีหลักในการประพฤติปฏิบัติ พระอาจารย์หลวงพ่อของเราเนี่ยท่านได้ไปศึกษาทำได้ประพฤติปฏิบัติกับหลวงปู่มั่นในตั้งแปดปี ดังนั้นแล้วเนี่ย เราก็ต้อง ในฐานะที่เราเป็นลูกศิษย์นะลูกศิษย์ของพระอาจารย์หลวงพ่อเนี่ย ท่านวางหลักการประพฤติปฏิบัติไว้ไม่ว่าจะเป็นการทำสมาธิ หลักคำสอนหนังสือพระอาจารย์หลวงพ่อนี่เขียนเยอะแยะมากมายเอาไว้ให้ลูกศิษย์ ประพฤติปฏิบัติตามในฐานะที่เราเป็นลูกศิษย์ขึ้นชื่อว่าเป็นลูกศิษย์แล้วเนี่ย เราก็ช่วยกัน พระอาจารย์หลวงพ่อท่านฝากไว้เสมอว่าให้ช่วยกันรักษาพระพุทธศาสนา และรักษาความจริงของพระพุทธศาสนาด้วย ดังนั้นแล้วเนี่ยเราก็ช่วยกันวิธีที่จะช่วยรักษาพระพุทธศาสนาที่ดีที่สุดก็คือการประพฤติปฏิบัตินี่แหละ ถ้าเราคนหนึ่งประพฤติปฏิบัติแล้วเนี่ยคนอื่นเห็นว่าเราประพฤติปฏิบัติดีเขาก็ประพฤติปฏิบัติตาม กลายเป็นว่าเราทั้งหมดเนี่ยก็เลยช่วยกันประพฤติปฏิบัติศาสนาของเราก็จะอยู่ คู่กับโลกนี้ไปเรื่อยๆยาวนานแสนนาน และการมาทำบุญ ในวัดวารามเช่นวัดศรีรัตนธรรมารามก็เช่นเดียวกัน มาทำบุญในช่วงเช้าบ้างช่วงบ่ายบ้างช่วงสายบ้าง เวลามีกิจกรรมใดๆมีงานใดๆเกี่ยวกับวัดเราก็มาช่วยงานพระพุทธศาสนา สิ่งนี้ก็คือการสืบทอดพระพุทธพระพุทธศาสนาเช่นเดียวกัน คือเรามารักษารักษาวัดรักษาคำสอน รักษาพระภิกษุสงฆ์สามเณรที่อยู่จำพรรษาที่วัดเช่นเดียวกัน อันนี้เราก็ถือว่าเป็นผู้ที่ ร่วมกันรักษาพระพุทธศาสนา อันนี้ก็คือ สิ่งที่พระอาจารย์ได้นำมาฝากให้กับคณะศรัทธาญาติโยม ที่ได้มาทำบุญในช่วงเช้าวันนี้ ธรรมปฏิสันถานในเช้านี้ก็ สิ้นสุดลงแต่เพียงเท่านี้ขอความสุขความสวัสดี จงบังเกิดมีแด่คณะศรัทธาญาติโยมทุกคนทุกท่านเทอญ
สา
สาธุ
ธุ